สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ สี่ ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิม โดยที่ค่ำคืนวันนี้เรามีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี อี พี ละ สอง คู่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง คู่ ใน อี พี หนึ่ง สอง คู่ใน อี พี สอง และ อี พี สาม ตบท้ายด้วยเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ อี พี สาม นะครับ สอง คู่ เลสเตอร์กับเปสตัน ซันเดอร์แลนด์กับวัตฟอร์ด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเลสเตอร์กับเปรสตัน เดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า สนนราคาให้เลสเตอร์เป็นต่อที่ลูกควบ ถือว่าเป็นราคาที่แพงมากนะ เพราะนี่คือการเจอกันของสองทีมกลุ่มนำ กลุ่มนำเป็นกลุ่มที่พูดได้ว่าณตอนนี้นะ เฉพาะณตอนนี้ นี่คือกลุ่มลุ้นแชมป์ลีก นี่คือกลุ่มลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ แต่อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเข้าเกมที่สิบของฤดูกาลเองอะเลสเตอร์เป็นทีมนำจ่าฝูงมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน เปรสตันเป็นทีมอันดับที่สามมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ห่างกัน สี่ คะแนนสำหรับเกมคู่นี้ขั้นกลางด้วยอิปสวิชมี ยี่สิบสอง คะแนน นี่คือสามทีมกลุ่มนำนั้นตอนนี้ ถ้ายืนระยะได้ สามทีมนี้ก็มีโอกาสครับ ที่จะได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะมีใครล่วงหล่นโรยลาไปตามทางหรือเปล่าก็ต้องว่ากันเพราะยังเหลืออีกเพียบ โปรแกรมยังเหลืออีกเยอะมากๆนะมันต้องยืนระยะ แต่ว่าการที่เกมนี้ก่อนแล้วกันครับ ราคาต่อลูกควบ ปรากฏว่าเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังคงเชื่อใจเจ้าบ้านเลสเตอร์ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเปรสตัน พูเลือกเลสเตอร์ชัดเจน และแฮนดิแคปลูกควบต้องยิงขาดถึงสองประตู เจ้าก็ยังเลือกอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกอยู่กับเลสเตอร์ พร้อมเชื่อว่าจะกินแฮนดิแคปได้สำเร็จอีกด้วย อยู่ต่อเลสเตอร์เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปซันเดอร์แลนด์กับวัตฟอร์ด แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าซันเดอร์แลนด์ไปต่อที่ครึ่งลูก ซันเดอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นทีมกลุ่มนำ อันดับที่สี่ของตารางมีอยู่สิบหกคะแนน แม้คะแนนตอนนี้จะห่างจากจ่าฝูงมากถึงแปดคะแนน รองจ่าฝูงห่างหกคะแนน อันดับที่สามห่างกันสี่คะแนน แต่ด้วยเพิ่งผ่านแค่สิบเกมแรก ถ้าซันเดอร์แลนด์ยืนระยะได้พวกเขาก็มีลุ้นครับ ในการจะคว้าแชมป์ลีกหรือเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะ ซึ่งเป็นสิ่งอะไรที่ คาดหวังเป็นอย่างมาก นะ มันดีกว่าการเป็นเพย์ออฟเยอะเลย แน่นอนครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่สี่ฟอร์มดีไม่ธรรมดา ในขณะที่วัตฟอร์ด อยู่อันดับที่ยี่สิบของตาราง ผ่านไปแล้วเข้าสู่เกมที่สิบยังมีไม่ถึงสิบคะแนนนะ มีแค่เก้าคะแนน เพราะนั้นโดยทรงแล้วชื่อชั้นทีมซันเดอร์แลนด์กับวัตฟอร์ดไม่ได้ห่างไม่ได้ต่างกัน เผลอๆจะเป็นทางวัตฟอร์ดที่ดูดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะซันเดอร์แลนด์นี่ ตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกระยะระยะนานมากแล้วอ่ะ วัตฟอร์ดนี่ยังยังยังไม่นานเท่าไหร่นะ ก็ราคาครึ่งลูกก็สมเหตุสมผลดี สองพูด้วยแฮนดิแคปปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายวันนี้ เลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้าน แมวดำซันเดอร์แลนด์ อยู่กับเจ้าบ้านแมวดำปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วนห้าราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือน เจ้า แตนอารวาสวัตฟอร์ดปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ผู้เลือกซันเดอร์แลนด์ แฮนดิแคปครึ่งลูกของซันเดอร์แลนด์เจ้าก็เลือกบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเชื่อใจ ซันเดอร์แลนด์ครับว่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ ก็วางใส่ต่อไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สามศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพประจำค่ำคืนวันพุธนี้ อยู่ต่อซันเดอร์แลนด์ เพราะนั้นเดอะแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้สองคู่อยู่กับเจ้าบ้าน อยู่กับเจ้าบ้านเลสเตอร์อยู่กับเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ครับ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆ